อืมออกไปสักที
โอ๊ย ครับทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ตี้ได้แล้วตายแล้วมาขึ้นมาขึ้นมาเรากำลังช่วยอยู่เอ๊ะไปไงดีเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ
ครับนี่เราไปทำอะไรให้นายอ่ะทำไมนายต้องมาแกล้งเราขนาดนี้ด้วยอ่ะนี่ไม่ชอบหน้ากันขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เออทำตัวนิสัยแย่อย่างเงี้ยใครจะไปชอบ
เออใช่ใช่
เออเราไม่ชอบคนทรงแบบแบบนายอ่ะ
อ้าวปูสวัสดีมาแล้วเหรอ
สวัสดีมาแล
มาเดี๋ยววันนี้เรามาปาร์ตี้ขนมกัน
้ ว อ้าวเรานี่ปาร์ตี้กับเขายังไม่มาเหรอ
อ๋อยังอะแต่เห็นบอกว่าใกล้ถึงแล้วนะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเรากินกันก่อนเลย
อืม เออเอาดิมีฮาโร่ไหม
นี่ฉันจะกินอันนี้นะ
สวัสดีเพื่อน
อ้าวสวัสดีตี้ครับมาแล้วเหรอ
What's up bro
อือหือทรงอย่างแบด
ๆเฮ้ยเพื่อนกินขนมกันอยู่เหรอ
เออเอาดิตี้นั่งเลยนั่งเลย
ขอขอขอกินด้วย
เอาสิ
ขอบคุณ
เฮ้ยหลบไปหน่อย
หลบตั้งนานแล้ว
อะไรอ่ะ
อยากกินอันนี้เอามา
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย ก็แกหน่อยนะ
เฮ้ยครับนี่อะไรอ่ะเรากำลังกินอยู่อ่ะแย่งจากมือไปเลยอ่ะ
โอ้ยครับนายไปแย่งปูกินทำไมเนี่ยอันอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะก็กินไปสิฮะ
ไม่ฉันจะกินนี่ทำไมมีเรื่องเหรอ
ไม่มีแล้วค่ะพี่ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
ไม่ให้ไม่ให้ กินไหม
ไม่กิน
กินไหม
ไม่กิน
อ่ากินหน่อยเถอะไม่
ไม่กิน
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
ติตินี่ครับเป็นอะไรมากป้าแกล้งคนอื่นอยู่นั่นแหละ
เออไม่รู้เหมือนกันไม่ต้องไปสนใจหรอกเอามามากินมา
กินกินกินต่อเหอะ
One hour later.
ไปปูไปปั่นจักรยานกัน
ไป
ฉันขอปั่นก่อนได้ไหม
ใช่ใช่เขาขอปั่นก่อนได้ไหมอ่ะ
เอ้านายก็ให้ผู้หญิงปั่นก่อนสิแล้วเดี๋ยวค่อยมาปั่นต่ออ่ะ
ใช่
ไม่ ออกไปสักที
โอ๊ย ครับทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ตี้ได้แล้วตายแล้วมาขึ้นมาขึ้นมาปีอี ขึ้นมา
เฮ้ยครับทำไมทำแบบนี้กับปูอ่ะทำเกินไปปะเนี่ย
ไม่กินไปหรอกตี้ไปเลยโอ้ย
เออไปเลยเอา โอ้ย
ทำไมครับต้องทำนิสัยแย่อย่างนี้ด้วยนะ
เฮ้ยครับแกล้งแรงไปหรือเปล่าเดี๋ยวปูเขาก็น้อยใจหรอกเอาจักรยานไปคืนเถอะ
หืม อืมก็ได้
เออ
ปูจ๋าเราจะแกมาคืนแล้ว
เฮ้ยปูจักรยานมาแล้วเราไปปั่นกันปะ
ครับลุกดิปูมาแล้ว
ไม่นายอะลงไป
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะปั่นเองแล้วให้ปูมาซ้อน
นี่อะไรอ่ะไม่เอาฉันจะปั่นเอง
เออครับอุ๊ยอะไรเนี่ยเรื่องมากอยู่นั่นแหละลงไปเลยไปเราจะไปปั่นจักรยานกัน
ปูจะมาไหมเร็วๆไหมให้ไม่ซ้อนนะ
เออเออเออไปก็ได้
วิ
เอ้า
ใครจะให้ไปล่ะฉันไปคนเดียวจะดีกว่า
เฮ้ยคำนะครับนิสัยไม่ดีเลย
A few moments later.
นี่เพื่อนๆทำไมครับอ่ะชอบแกล้งแล้วก็ชอบแย่งของพวกเราตลอดเลยอ่ะ
เออน่าหลีทั้งวันเลยตั้งแต่ตอนเช้าแล้วมาถึงก็มาแย่งขนมเธอเลยอ่ะเนาะแล้วก็มาแย่งเธอปั่นจักรยานอีก
ใช่
ใช่ งั้นเพื่อนๆเราขอตัวไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะ
นี่ตี นายคิดไหมที่ฉันคิดไหม ครับปะ
เออใช่
แกล้งปูคนเดียวเลย ไม่เห็นจะแกล้งพวกเราเลยนั่นแหละสิเล็งเป้าหมายไปที่ปูคนเดียว
อยากกินอันนี้เอามา
เฮ้ย
กินไหม
ไม่กิน
กินไหม
ไม่กิน
อ่ากินหน่อยเถอะไม่
ไม่กิน
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว ออกไปเลยที
ครับทำไม
นี่ได้แล้วปูจะมาไหมเร็วๆไหมให้ไปซ้อนนะ
เออเออเออไปก็ได้
วิ
หรือว่า
A few moments later.
เฮ้ยประตูประตูมันล็อกอะ มีใครอยู่ข้างนอกไหมเนี่ย อ๋อเฮ้ยครับอยู่ข้างนอกนี่ครับครับช่วยด้วยช่วยด้วยเราติดอยู่ในนี้อะช่วยด้วยเปิดประตูให้หน่อย
เฮ้ยปูเป็นอะไร
เฮ้ยครับเราติดอยู่ในห้องน้ำอะเราออกไปไม่ได้อะช่วยหน่อยดิ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราช่วย
ครับมันยังเปิดไม่ได้เลยอะนายผลักเข้ามาได้ไหมอะ อ่ะผลักเข้ามาเลย
ปูกำลังเรากำลังช่วยอยู่เอ๊ะไปไงดีเนี่ย
ทำไมปูจ๋าเข้าห้องน้ำนานมากเลยอะ
เออใช่เออครับก็เหมือนกันครับครับก็เข้าห้องน้ำ
นั่นน่ะดิเราไปดูกันไหม
เออได้
ปะไปเถอะ
ไปไหนกันเนี่ยทำไมเข้านานจัง
เราต้องติดอยู่ในนี้เหรอ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ยครับทำอะไรอ่ะ เฮ้ยหรือว่าปูจ๋า
พี่เราติดอยู่ในนี้อ่ะ
ใช่
เฮ้ยครับเราขอบคุณนายมากเลยนะที่นายช่วยเราไว้อ่ะ
ครับอะไม่ได้ช่วยเธอ
ไม่จริงสิไม่ว่า
นั่นสิ นี่ครับทำไมน้องแกล้งเพื่อนฉันตลอดเวลาขนาดนี้เนี่ยฮะ เพื่อนฉันไม่ได้สนุกด้วยนะ เลิกแกล้งได้แล้ว
ฮะครับ นี่นายแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ
ที่นายแกล้งปูแบบนี้ฉันรู้นะว่านายชอบปูใช่ไหม
ครับ นี่เราไปทำอะไรให้นายอ่ะ ทำไมนายต้องมาแกล้งเราขนาดนี้ด้วยอ่ะ นี่ไม่ชอบหน้ากันขนาดนี้เลยเหรอ
เออ เออ
เออทำตัวนิสัยแย่อย่างเงี้ยใครจะไปชอบ
เออใช่ใช่
เออ เราไม่ชอบคนทรงแบบแบบนายอ่ะ
เห็นไหมครับ คนอย่างนายอ่ะไม่มีใครชอบหรอกเจ้ย